สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ ทีมนักโบราณคดีของจีนนั้นไปขุดพบชิ้นส่วนส้วมโบราณซึ่งเป็นระบบชักโครก บอกว่าอายุเก่าแก่กว่า สองพันสี่ร้อย ปี นับว่าเก่าแก่ที่สุดเท่าที่เคยพบมาแล้วก็คาดว่ามันเป็นเครื่องใช้ของชนชั้นสูงนะครับ ชิ้นส่วนส้วมโบราณและก็ท่อชักโครกโบราณนี้เนี่ยครับถูกขุดค้น เมื่อช่วงฤดูร้อนของจีนปีที่ผ่านมาโดยมีทีมนักโบราณคดีที่แหล่งขุดค้นโบราณนวัตถุเยี่ยวหยางซึ่งเป็นที่ตั้งของพระราชวังโบราณในเมืองซีอานมณฑลซ่านซีโดยเพิ่งมีการเปิดเผยการขุดค้นพบเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา หลังจากที่นักโบราณคดีได้ช่วยกันประกอบซากชิ้นส่วนนานหลายเดือนจนเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมา โดยพบว่าเครื่องใช้ที่ประกอบขึ้นมาคือส้วมชักโครกที่มีท่อน้ำทิ้งออกไปที่หลุมด้านนอกซึ่งคาดว่ามีอายุเก่าแก่ย้อนไปถึง สองพันสี่ร้อย ปีก่อนซึ่งทีมขุดค้นคาดว่า ส้วมชักโครกชุดนี้น่าจะเป็นของใช้ส่วนตัวของคนในวัง หลิวรุ่ยนักวิจัยของสถาบันโบราณคดีแห่งสถาบันสังคมศาสตร์แห่งสาธารณรัฐประชาชนจีนซึ่งเป็นหนึ่งในทีมขุดค้น ได้ให้ข้อมูลกับสื่อมวลชนนะครับว่า ส้วมแบบชักโครกนี้เป็นเครื่องใช้สำหรับชนชั้นสูงของยุคนั้นเนี่ยครับโดยน่าจะมีคนรับใช้คอยราดน้ำหลังจากที่เสร็จจากภารกิจ ซึ่งการค้นพบครั้งนี้นับเป็นหลักฐานสำคัญว่าชาวจีนสมัยโบราณก็ให้ความสำคัญกับสุขอนามัยอย่างยิ่งเนื่องจากก่อนหน้านี้แทบจะไม่มีบันทึกเรื่องของเกี่ยวกับการค้นพบห้องน้ำในอาคารในยุคโบราณเช่นนี้มาก่อนแม้แต่ครั้งเดียวเนี่ยครับสำหรับแหล่งขุดค้นโบราณวัตถุเยี่ยวหยางถูกขุดค้นพบเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ โดยเคยเป็นอดีตเมืองหลวงของราชวงศ์ฉินหรือว่าราชวงศ์จินก่อนจะมาเป็นเมืองหลวงของราชวงศ์ฮั่นโดยนักโบราณคดีกำลังเก็บข้อมูลจากการขุดค้นพบต่างๆเพื่อทำความเข้าใจกับราชวงศ์จีนในยุคโบราณรวมทั้งวิถีการดำรงชีวิตของคนและก็การสร้างเมืองในสมัยนั้น โดยขณะนี้นักโบราณคดีกำลังอยู่ระหว่างการนำดินจากจุดที่ค้นพบโถส้วมเนี่ยไปวิเคราะห์เพื่อหาคำตอบว่าคนในยุคนั้นกินอะไรเป็นอาหารอีกด้วย ทั้งนี้ก่อนหน้าที่จะมีการค้นพบครั้งนี้ผู้ที่ได้ชื่อว่าคิดค้นชักโครกเป็นคนแรกๆของโลกคือเซอร์จอห์นแฮริงตันข้าราชบริพารของอังกฤษที่ได้ติดตั้งโถส้วมแบบมีชักโครกให้แก่ควีนอลิซาเบธที่หนึ่งในช่วงศตวรรษที่สิบหกขณะที่เคยมีการค้นพบห้องส้วมที่มีระบบระบายน้ำอายุกว่า สี่พัน ปีทางตะวันตกเฉียงเหนือของประเทศอินเดียอีกด้วย นี่ก็เป็นรายงานข่าวนะครับเป็นข้อมูลที่น่าสนใจก็เลยนำมาฝากคุณผู้ชมกันกับเรื่องราวที่มันเคยเกิดขึ้นในอดีตใครจะคิดล่ะครับว่าโถส้วมแบบที่เป็นชักโครกนั้นจะมีมากว่า สองพันสี่ร้อย ปีเพราะหลายคนนั้นปัจจุบันนี้ยังเพิ่งที่จะได้สัมผัสได้ใช้กับโถส้วมที่เป็นชักโครกเพราะว่าเมื่อก่อนนั้นคนไทยเราเองนั้นก็ใช้ส้วมหลุมหรือว่าใช้ส้วมที่เราเรียกกันว่าเป็นคอห่านเนี่ยครับหรือว่าเป็นการที่ต้องนั่งยองๆแต่นี่ที่จีนนั้นมีการค้นพบ ส้วมที่เป็นชักโครกแล้วก็บอกว่าอายุกว่า สองพันสี่ร้อย ปีกันเลยทีเดียวครับ